นี่ไอ้บอล ว่าไงตลอด เทศวันไหนก็เหมือนไฟที่เป็นนะก่อนจะเทศเหมือนว่าทำอะไรมันเหมือนกับโมโหโทโสแต่ก่อนเราค่อยขึ้นเทศนะ เตรียมท่าโมโหก่อนเราค่อยขึ้นเทศ แต่พอจบแล้วก็หายละโมโหไม่มีละ เวลาเทศมันต้องตีสิทั้งตีทั้งเคี่ยนอะไรหวดด่าไปเลยล่ะ แต่พอจบแล้วก็วางไม่เลียวก็วางไม่เอา นี่ให้พร ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง